รายการนี้เหมาะสำหรับคนอารมณ์ดีที่จะเข้ามาดูคลิปนี้ สำหรับคนที่อารมณ์เสียอย่าเพิ่งดูคลิปนี้ก่อนไม่งั้นคุณจะอารมณ์เสียหนักกว่าเดิม ฮ่าโอเคนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Heart of Iron โฟร์ อีกแล้วนะครับ หรือก็คือเกมจักรวรรดิสยามนั่นเองที่ไม่ใช่ Heart of Iron โฟร์ อย่าเข้าใจผิดนะต้องรีบแก้ข่าวก่อน แล้ววันนี้มาสายตัดสินใจกันนะครับ ว่าตัดสินใจจะให้ประเทศมาเป็นยังไงนะครับ หลักๆผมอยากเล่นสายเผด็จการ ฟาสซิสต์นะครับ โดยสาเหตุที่เราสายเผด็จการฟาสซิสต์นั่นก็เพราะว่าเราเบื่อหน้านะเราเบื่อพญาผลแล้วอยากได้จอมพลปบ้าง แล้วก็เหมาะสำหรับปีนี้สุดๆ สายยอดนิยมสำหรับคนที่เล่น Heart of Iron โฟร์ ชอบสิ่งนี้ และและนี่ก็คืออีเวนต์พิเศษนะ บวรเดชนั่นเอง ซึ่งจะไม่มาเฉยๆ แต่มันจะมีขีดด้วย ถ้าเกิดขีดเต็มเมื่อไหร่เกิดแน่นอน โดยเริ่มมาผมเท่ากับศูนย์ ถ้าจะไม่มีอะไรเลย แล้วเราก็โดนล้อมรอบโดยฝรั่งเศส แล้วก็อังกฤษด้วย หลักๆในตอนนี้เนี่ยเราลดขนาด ขนาดแผนที่สยามลงนะ เพื่อความท้าทายของเกมนี้ แล้วเราก็ต้องทำให้เป็นแบบนี้ให้ได้นะครับ ลดโดยการตัดจังหวัดทุกอย่างออกไปเยอะมาก ตั้งแต่หนองคาย หนองบัวลำพูน อะไรพวกนี้แผนที่ก็ยังทำไม่เสร็จด้วย แต่ถ้าลดแบบนี้เนี่ยมันน่าจะเป็น น่าจะเริ่มหนักแล้วนะ เพราะผมตัดภาคอีสานออกไปแล้ว มา ขั้นตอนแรกนะก็คือ นี่ผลการตัดสินใจ เริ่มอะไรน่าสนใจก่อนนะ เริ่มจากโฆษณาชวนเชื่อ ก่อนต้องทำอย่างแรก เพราะว่าไม่งั้นเนี่ย ประชาชนอาจไม่พอใจ และผมก็ยิ่งเพิ่มความสนุกอีกด้วยการทำการเอาเกาะมา มากมายนะ ให้มันเป็นเกาะที่อยู่ใกล้ไทยครับ และอาจเป็นของไทยด้วยซ้ำ ถ้าจะก่อตั้งตระกูลรัตนโกสินทร์เราต้องมีดินแดนประมาณนี้ ไม่ใช่แค่ลาวกับกัมพูชาเพียงอย่างเดียวเหมือนใน Heart of Iron โฟร์ อย่างแรกเลยครับ ขั้นตอนที่น้ำเลือกก็คือการสร้างโรงงานนั่นเอง ซึ่งอย่างแรกเลย ปัญหาเรื่องกองทัพกับเรื่องการการ อืม การ การทหารยังไม่ การค้ายังไม่เป็นไร แต่เรื่องด็อกยาร์ดแทบจะไม่มีด้วยซ้ำ เราต้องการด็อกยาร์ดเพราะเป็นหรืออู่ต่อเรือนั่นเอง ประเทศไทยนี่กากชะมัดเลยตาย ไม่มีด็อกยาร์ดด้วย แล้วก็สร้างท่าเรือตรงนี้เพิ่ม ซึ่งระหว่างการสร้างเนี่ยมันจะเป็น เราจะต้องมาสร้างโรงงานพลเรือนก่อน สร้างทีได้สามอันให้ตาย ถามว่าโรงงานนะพลเรือนมีหน้าที่ไว้ทำอะไรครับ เอาไว้ การค้า ซึ่งปกติแล้วเราสร้างโรงงานพลเรือนได้เพียงแค่สองอันเอง อย่าสร้างเพิ่ม เพิ่มนะ แล้วก็โรงงานทหารได้อีกสองอัน พื้นที่มีจำกัดมาก ตรงนี้นอกจากสร้างท่าเรือแล้วสร้างด็อกยาร์ดด้วยดีกว่า และตอนนี้เป็นจุดที่เราต้องการผลิตทหารเยอะมาก ที่ประชากรน้อยดังนั้นเราเอา เอา อ่า โรงงานทหารเหมือนเดิมก็แล้วกัน สร้างได้แค่สี่อัน พื้นที่หนึ่งพื้นที่ของประเทศไทยสามารถสร้างได้เพียงแค่ห้าอันเท่านั้น ยกเว้นด็อก ยกเว้นท่าเรือ และก็อื่นๆนะ และโรงสูบน้ำมัน แล้วก็อื่นๆอีกมากมายที่มันจะสร้างได้เพิ่มนะ อ่ะ นี่อะไรเนี่ย เกาะปริศนาที่ที่เป็นรูปวงแหวนหรือเปล่า มา โฆษณาชวนเชื่อ จริงๆมันเป็นสีเหลืองนะ ลืมแก้ ขอแก้ข่าวก่อน ไม่ใช่แก้ข่าวหรอก แก้หลายอย่าง แล้วก็เปิดเพลงด้วย อ่าฮะ หาเพลงได้แล้ว มาเปิดฟังหน่อย อันต่อไปเราจะทำเพิ่มอำนาจคณะราษฎร แล้วก็ตัดสินใจให้นายกพยาผลขึ้นเป็นนายกได้นะ นั้นตัดสินใจเลยก็แล้วกัน แต่มันจะนานนิดนึงนะ เพราะว่าเราเพราะว่าเราต้องกรอกด้วยโฆษณาชวนเชื่อ เราต้องกรอกด้วยโฆษณาชวนเชื่อและอำนาจคณะราษฎรจะพานายกพยาพหลขึ้นมาได้ มันกรอกได้ไม่นานหรอกงั้นเรารอถือโอกาสรอเลยก็แล้วกัน เออ นี่แค่เล่นๆ โอเคเสร็จแล้วครับ จอมพลป.พิบูลสงครามน่าจะกลับมา มา กลับเป็นสีเหลืองเลยครับ มา และการเอา แล้วมันก็เพิ่มขึ้นจนได้ครับ เรายังไม่พร้อมนะครับ แนวคิดสมุดปกเหลืองของปรีดีพนมยงค์จะทำ ถ้าเราทำขึ้นมาเนี่ย แป๊บเดียวเท่านั้นนะ สีแดงพุ่งกระฉูดแน่นอน กบฏบอเดตไม่ใช่ปราบง่ายๆนะ มันไปชัก มันไปเอาชาวบ้านแถวนี้มาแล้วมาทำลายตรงนี้ดังนั้นเนี่ย เราก็ต้องมีกองทัพอยู่ดี ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นตอนนี้นะครับ โรงงานก็เริ่มใกล้สร้าง กำลังสร้างเสร็จแล้วเนี่ย เราว่าพื้นที่ทำไม่พอนะ จะไปสร้างบนเกาะก็ได้นะ แต่ว่าเกาะนี้โดนยึดหมดเลย ทุกเกาะที่เกิดขึ้น <coughs> มา เดี๋ยวรอ เดี๋ยวเราจะรอต่อ โอเค เสร็จแล้ว สีเหลืองต่อครับ และมันก็เพิ่มอีกแล้ว อันนี้จะเพิ่มน้อยมากๆกับบทบอเรตเนี่ย เราอยากเพิ่มโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ย เราต้องไปทำโฟกัสโรงงานก่อน ทุก มันจะโรงงานในที่นี้หมายถึงโรงงานทุกประเทศเลยนะ ขอย้ำ เดี๋ยวเราต้องทำโฟกัสเกี่ยวกับการเพิ่มโรงงานด้วยนะ เพราะว่าเป็นโรงงานทุกประเภทเลย ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องทำโฟกัสไป เดี๋ยวเปิดเพลงนั้นต่อดีกว่า ตอนนี้เราก็ยังต้องกรอกหูต่อไปนะครับ มาเพลงยุคจอมพลป.มันก็เพิ่มอีกแล้วนะครับ มา เราก็ต้องรอเพิ่มไปเรื่อยๆ มันจะเพิ่มช้าๆนะครับ
ฉันจะไปดูคนฉันจะไปดูหนังฉันจะไปดูคนฉันจะไปดูหนังมาขึ้นรถรางมาไปด้วยกัน
แล้วก็โรงงานสร้างเสร็จหรือยังนะคณะราษฎร ต่อไปอยากทำสมุดเพื่อความพอใจของประชาชนเราจะทำสมุดปกเหลืองดีไหม จริงๆนะ ถ้าทำสมุดปกเหลืองเนี่ยก็ข้อดีก็คือไม่ทำดีกว่า
ฉันจะไปดูคนฉันจะไปดูหนังฉันจะไปดูคนฉันจะไปดูหนังมาขึ้นรถ
ข้อดีก็คือผมเนี่ยจะสามารถเปลี่ยนประเทศสู่ยูโทเปียได้ มาทำดีไหม ถ้าเกิดทำเป็นก็ยูโทเปียแล้วเปลี่ยนธงแล้วอดจอมพลป.ไม่ทำดีกว่า ก็หาทางทำอีกทีนึง ถ้าเกิดได้ ตั้งคำถามกับผมว่าเราไม่ตั้งดีกว่า เออเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งดีกว่า จำเป็นต้องตั้ง มาตั้งด้วย มา เสร็จหรือยังนะ เสร็จแล้ว ก็ตอนนี้นะเราต้องทำอีกรอบนึงนะ เสร็จแล้วอีกครั้ง แล้วก็โรงงานอุตสาหกรรมก็เสร็จแล้วเหมือนกัน จะขยายได้อีกก็ต้องรอแป๊บนึง ต้องใช้พื้นที่คุ้มค่าก่อน โฉนดที่ดินหรือเปล่าไม่เข้าใจ เราสามี เราต้อง เราสามารถขยายได้แค่ข้างบนเท่านั้น ข้างล่างยังขยายไม่ได้ต่อ เราอยากมีการฐานอาหารต่อเราก็สร้างไปเรื่อยๆ โอเค สร้างโรงงานเพิ่มได้แล้ว เราก็มีโรงงานเท่าไหร่แล้วล่ะ เราก็รวบรวมกำลังพลแล้วก็ไปทำต่อนี่เลย แต่กอง แต่ว่าด็อกยาร์กเนี่ย ถ้าจะทำได้เนี่ยก็ต้องมีด็อกยาร์กประมาณสามอัน แล้วก็ถึงจะทำกองทัพเรือได้เมื่อกี้ แล้วก็รอสร้างกองทัพไทยต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็สีแดงเพิ่มอีกแล้ว และครั้งนี้ก็เพิ่มแบบระดับสาม เลเวลสามนะ ตอนนี้เป็นเลเวลสาม เดี๋ยวเราจะพาไปดูนี่ก่อน นี่คือเลเวลนะ แต่มันจะเพิ่มถี่ด้วยถ้าเราเราเพิ่ม เรากรอกประชาชนมากเกินไป มันจะเพิ่มเร็วมาก ถ้าเรามีกองทัพแล้วมันจะเพิ่มอีกนะ โอเค เสร็จแล้วก็จะตั้งคำถามแบบนี้ สาเหตุที่เราต้องตั้งคำถามเพราะว่าถ้าเราไม่ยอมตั้งคำถามเลยเนี่ย เราจะพาราชการที่แปดกับเก้ามาไม่ได้นะ จะพาไปได้แค่รัชกาลที่เจ็ดเท่านั้น มันเพิ่มอีกแล้ว คือมันพูดถึงเรื่องพระมหากษัตริย์แล้วเราก็มันก็เพิ่มแบบโหดมาก แล้วมันเพิ่ม แล้วมันเท่า แล้วมันยังโหดได้แค่นี้ มันยังโหดได้อีกนะ มาสร้างโรงงานทางใต้บ้างดีกว่า ปักใต้ แล้วก็ จะทวงเกาะไหนดีนะ อยากได้เกาะนี้เนี่ยที่มันอยู่ประเทศไทยมากที่สุดคือเกาะ นก เกาะนกนะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะออก เดี๋ยวเราต้องหากอง เดี๋ยวถ้าเราทำได้เราจะออกไปสำรวจเกาะ ที่เล็กกว่านี้เป็นเกาะใหญ่ และแต่ว่าเราเจอเกาะใหญ่มามากๆเลย เกาะเล็กมีขนาดแค่สองอันก็คือเราต้องการเกาะนกนะ เกาะนกและเกาะอื่นๆที่อยู่ใกล้ๆประเทศไทยนั่นแหละ ที่เป็นข้อพิพาทปัจจุบันอาจจะเป็นข้อพิพาทระหว่างไทยกับพม่าก็ได้ใครจะไปรู้ แล้วก็ ตอนนี้เราก็ สามารถพาพญาพหลขึ้นมาได้ยังก็ยังไม่ได้ เอาละมา เสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนเป็นสีเหลืองอีกรอบนึง นายกพญาพหลมันขึ้นพามันพาขึ้นไปยากมากๆ เพราะ พอเราตั้ง คำถามอีกแล้วมันก็ตอนนี้มันเพิ่มทีละห้าแล้วล่ะมา แล้วก็เพิ่มดังนั้นมันจะเพิ่มโหดมาก ยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งด้วยซ้ำแต่ว่ามันก็อันตรายนะ ถ้าเรายังไม่พร้อม แล้วแล้วก็พาพระพาพญาพหลขึ้นมาได้แล้วเราก็ โอเค มา เดี๋ยวเราต้องหยุดเพลงก่อนเราจะอ่านข้อความหน่อย เราพาขึ้นไปได้แล้วนะครับ นายก แต่เราเราจะไม่อ่านข้อความแล้วนะ มันครั้งที่แล้วอ่านข้อความเบื่อแล้ว คือมันเพิ่มขึ้นอีกแล้วนะ เพราะว่าพญาพหลมันอยู่ในสายพระมหายังเป็นฝ่ายที่สนับสนุนพระมหากษัตริย์อยู่ แต่นี่พญาพหลแล้วนะ ดังนั้นเนี่ย มันก็เพิ่มขึ้นอีกแล้ว รู้ไหมเรายังใช้เพลงมหาชัยกันอยู่ ยังไม่ได้ใช้เพลงชาติไทย โอเค ตอนนี้ในที่นี้หมายถึงเกมในตอนนี้นะ มา แล้วก็กลับ แล้วก็เป็นสีเขียวอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ แล้วก็กลับเป็นสีเหลืองอีกครั้งหนึ่ง เราก็รอทำไปไปเรื่อยๆ เราจะสร้างโรงงานต่อ เราจะสร้างด็อกยาร์ดนะครับ ได้เพิ่มอีกสองอันก็สร้างไปเลยครับ แล้วก็ กบฏโม พอได้มันแล้วเนี่ยเราก็สร้างนั้นต่อได้ กองทัพเรือได้แล้วล่ะ แต่กองทัพเรือเราสร้างได้แค่เฉพาะการค้า มาทำการค้าบ้างดีกว่า ต่อไปนะพอเราได้กองทัพเรือแล้วมันจะโผล่นี่มานะ เราจะทำเลยดีกว่า ซึ่งเราการค้านี่เราจะไม่ได้เอามาค้ากับต่างชาติเพียงอย่างเดียว แต่เราจะเอาแต่เราจะเอาไปสำรวจเกาะด้วยนะ เพื่อทวงเกาะที่เราเสียไปอังกฤษมา จริงๆตอนนี้เราเสียไปเยอะมากๆเลยนะ ถ้าเราเสียตรงนี้ไปอีกเนี่ยเราเสียโรงงานไปด้วย เราอยากทำเหมืองบ้าง เดี๋ยวเราทำเหมืองบ้างดีกว่า เดี๋ยวเราทำที่ขุดเหมืองดีกว่า แร่มันเยอะดีแถวนี้ มา เราจะไม่ทำการขุดเหมืองขยายเหมืองเพิ่มนะครับ แล้วก็ เพิ่มอีกแล้วนะ เรากรอกหูประชาชนต่อ ไปเรื่อยๆ เราก็กรอกไปเรื่อยๆ กรอกจนกว่าจะเต็มหูนั่นแหละ มา แล้วสีแดงก็เพิ่มขึ้นอีกแล้ว แล้วครั้งนี้ก็เพิ่มถี่ขึ้น เป็นเลเวลสิบเอ็ดนะครับ เลเวลสิบเอ็ด และก็เพิ่มหนักด้วย มันใกล้จะถึงจุดจบแล้วล่ะ มันใกล้จะถึงจุดแล้วล่ะ แล้วเราก็ได้กองทัพไทยมาแล้ว เย้ ผลิตต่อ ไปทหารต่อเลย แล้วก็ หยิบกองทัพไทยจากตรงนี้ได้เลย <coughs> กลิ่นกระเทียมพริกไทย มา เราก็ได้ทหารไทยมาแล้วนะครับ หนึ่งกอง ถ้าทำอีกเนี่ยจะได้สองกองเลย คลิปหน้าเราต้องแต่งตั้งแม่ทัพแล้วล่ะ แต่วันนี้เราทำพื้นฐานก่อน วางกองทัพไทยไปตรงนี้ แล้วก็ เอาไปฝึกนะ ยิ่งฝึกจะได้ยิ่งประสิทธิภาพขึ้น เราฝึกไว้ก่อนมา เรา เราก็กดตัดสินใจหมดแล้ว ยกเว้นเรื่องเดียวก็คือ เรื่อง สมุดปกเหลือง เรายังไม่กด แต่ว่าเราจะไม่กดก่อนมา ตอนนี้ไทยก็ไม่มีแนวโน้มอะไรเลยที่จะเป็นฟาสซิสต์หรือคอมมิวนิสต์หรือประชาธิปไตย มีแต่สายคณะราษฎรอย่างเดียวก็ มันก็เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนั่นแหละ รอสักวันมันก็จะหายเองมา เดี๋ยวข้างหน้าเราจะมาจัดการเรื่องนี้กัน
ปวดหัวไหม ไม่ปวด
แล้วก็
เมื่อย
แล้วก็ทำการจัดการอีกหลายเรื่องเลย ยี่ที่สามเริ่มเริ่มสมัยจอมพลป.ได้ก็มีแค่นี้แหละ สวัสดีครับ